สวัสดีค่ะ มีรถกระบะ cab เกียร์ออโต้สภาพสวยๆมานำเสนอกันอีกแล้วนะคะ isuzu dmax spacecab เครื่องยนต์ สามพัน เอส แอล เอ็กซ์ เกียร์ออโต้คันนี้ปี สองพันเจ็ด ค่ะ ราคาโปรโมชั่นอยู่ที่ สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ภายในค่ะก็จะเป็นเบาะหนังนะคะ Airbag เอ บี เอส กุญแจรีโมทเกียร์ออโต้ค่ะ กระจกปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้านะคะ เป็นเครื่อง I-teq แล้วนะคะ ดาวน์ หนึ่งหมื่น บาทขึ้นไปนะคะ ผ่อนเดือนละ หกพัน บาทเท่านั้นค่ะ ระบบเซ็นทรัลล็อกกระจกปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้านะคะ ขนของได้เยอะค่ะด้านหลังค่ะ ราคาโปรโมชั่น สองแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท ดาวน์ หนึ่งหมื่น บาทนะคะ ผ่อน หกพัน บาทค่ะ เครื่องยนต์ I-teq แล้วนะคะ ขับดีมากๆเลยนะคะ คันนี้ขอฐานเงินเดือนนะคะ ได้รับรวมผู้เช่าซื้อที่ซื้อรถคันนี้ได้คนเดียวนะคะ ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทขึ้นไปค่ะ ก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วนะคะ ใครกำลังมองหารถกระบะ cab เกียร์ออโต้น่าใช้นะคะ แนะนำรถคันนี้เลยนะคะ ขับดีแอร์เย็นสภาพสวยค่ะ isuzu dmax spacecab เครื่องยนต์ สามพัน เกียร์ออโต้คันนี้ปี สองพันเจ็ด ค่ะ สนใจยังไงโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง ห้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปด ห้า แปด ติดต่อแอมค่ะ